ถ้าเรายังไม่สามารถเข้าถึงธรรม เราก็มีโอกาสที่จะ ไหลไปสู่อำนาจของกามคุณพ่ายแพ้ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ย ถึงแม้เราจะมาบวชแล้วเราทั้งหลายก็แบบยังมีสิ่งเหล่านี้อยู่ เราจึงต้องแบบไม่ประมาท เราจึงต้องมาฝึกเนี่ย มาฝึกมาหัดมาปฏิบัติขัดเกลา หาวิธีหาอุบาย ในการที่จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้ หนึ่งเรานี่บวชได้แล้วอันนี้โชคดีเป็นอันดับหนึ่ง สามารถที่จะออกบวชได้ สองทำอย่างไรจะอยู่ได้ สามอยู่ได้แล้วทำอย่างไรจะดี ดีแล้วทำอย่างไรจะให้ประเสริฐ ประเสริฐแล้วทำอย่างไรให้หลุดพ้น ทำอย่างไรจะให้มันสูงสุดถึงนิพพาน ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ เราจึงต้องยอมรับนะ บางอย่างเราก็ต้องละเพราะว่า มันมีคุณค่า แต่ว่ามันไม่มีคุณค่ามากพอ เราก็เลยละทรัพย์สมบัติทางโลกทางบ้านเรือนครอบครัวผัวเมีย ยอมสละเหมือนพุทธเจ้าละออกจากวัง ละแล้วเราก็มาฝึกตนทีนี้ต้องมาฝึกมาหัดมาอดมาทน แต่ในการฝึกตนนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยปะเนี่ย แต่ว่าในการที่เราได้มาบวชนี่มันก็มีความสุขอยู่ ความสุขหรือว่าคุณค่า หรือว่าสิ่งที่เราจะได้รับนี่ มันเป็นอะไรที่งดงามยิ่งใหญ่ประเสริฐเลิศ แต่ว่าเราจะรู้ไหม เราจะเข้าใจไหม เราจะเข้าถึงไหม เพราะว่าชีวิตเราเนี่ย บางครั้งเรายังหลงอยู่กับโลกหลงอยู่กับกิเลส หรือว่าแบบถึงเราจะศรัทธา แต่ว่าจิตใจเราก็ยังไปหลงเอาเรื่องราวโน่นนี่อะไรอะไรแบบให้ตนเองแบบ งอนแง่นคลอนแคลนไม่มั่นคงหวั่นไหว หรือว่ามีความแบบ ขี้เกียจขี้ค้านไม่ตั้งใจ ในการศึกษาในการปฏิบัติทั้งที่ฐานะการบวชนี่ มีความสุขซ่อนอยู่ มีคุณค่าซ่อนอยู่ มีความดีมีความงดงาม มีความประเสริฐซ่อนอยู่ โดยเฉพาะข่าวเรื่องราวโน่นนี่อะไรอะไรหลายอย่างซึ่งอันนี้เราก็จะเห็นระดับจิตของเรา คือบางคนอาจจะแบบโอ๊ยทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเป็นอย่างนั้น ไม่รู้จะว่ายังไงโทษ อะไรอะไรที่แบบเกิดขึ้น จิตใจเราก็ห่อเหี่ยวหดหู่เศร้ามอง หรือว่าอะไรหลายอย่างที่มันแบบ ทำให้เราแบบหมดกำลังใจ ซึ่งที่จริงแล้วการบวชของเราเนี่ย เราบวชเพื่อขัดเกลาตนเอง เราบวชเพื่อจะสร้างคุณค่าให้กับตนเอง ถ้าเราเอาเรื่องของคนอื่นความชั่วของคนอื่นความดีของคนอื่น ซึ่งบางครั้ง ถ้าเราไม่มีปัญญามันจะเป็นโทษ ถ้าเราเอาความดีของคนอื่นมาเราก็มัวจะชื่นชมความดีของคนอื่น มัวแต่หลงในความดีของคนอื่นโดยทั้งตนเองนี่ ไม่ทำความดี พอมีคนทำชั่วพอมีคนทำไม่ดี เราก็ไปทุกข์ใจ ไปมีความรู้สึกแบบ เบื่อหน่าย เศร้าหมอง หรือว่าแบบท้อถอย ทั้งที่ตนเองเนี่ยมาบวชเพื่อขัดเกลาตนเองมาบวชเพื่อที่ให้ตนเองดี ไม่ใช่ว่าบวชเพื่อที่ให้คนอื่นดี คนอื่นเขาจะดีไม่ดีบางทีเราก็ทำอะไรไม่ได้ แต่เราเอาเรื่องคนอื่นมาทำให้เราเป็นทุกข์เอาเรื่องคนอื่นทำให้ตนเองเศร้าหมอง ซึ่งระดับความรู้สึกเหล่านี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะ เป็นเรื่องธรรมดา ความรู้สึกเวลาเราเห็นอะไรดีๆเราก็ดีใจ เห็นอะไรที่ไม่ดีเราก็เสียใจ มันเป็นธรรมดา จะว่ามันผิดก็ไม่ผิดหรอกมันเป็นธรรมดา แต่เราเนี่ยจะทำยังไง ไม่ให้มันธรรมดา คือเราจะต้องมองมาที่ตัวเรา แล้วเราก็จะต้องเอาประโยชน์ ให้ตัวเราให้กับชีวิตเรานี่ให้ได้ ความสุขที่เราได้อยู่กับการบวชความสุขที่เราได้อยู่กับพุทธศาสนาความสุขที่เราได้อยู่กับการประพฤติการปฏิบัตินี่โอ้ย มันเป็นอะไรที่แบบ งดงามลึกซึ้ง ซึ่งเราสามารถที่จะเข้าถึงได้ คนอื่นจะเสื่อมก็เสื่อมไป แต่ถ้าเราอยู่กับพระรัตนตรัย อยู่กับการประพฤติการปฏิบัติ อยู่กับการที่เราได้สร้างได้ทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้ทานการรักษาศีลการภาวนา หรือว่าการเจริญด้วยศีลสมาธิปัญญา หรือว่าการที่เราได้ประพฤติปฏิบัติอะไรทุกอย่างนี่ มันมีคุณค่าอยู่แล้ว มันมีความสุขอยู่ในนั้นอยู่แล้ว แต่ละวันเราได้ทำบุญเราก็อิ่มใจสุขใจพอใจ ระลึกถึงบุญเราก็มีความสุข วันหนึ่งเราได้รักษาศีล เราได้เว้นบาปเราได้ละชั่ว เราก็มีความรู้สึกดีอ่ะโอ้วันนี้เราแบบไม่ได้ไปทำอะไรที่ไม่ดีเราไปทำอะไรแบบ เหมือนกับเราละได้ เราไม่ทำอีกแล้ว รู้สึกมันสบายใจขึ้น รู้สึกมันไม่แบบเศร้าหมองในสิ่งที่ไม่ดี คนอื่นจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของเขาแต่วันนี้เราแบบโอ้เรารักษาศีลได้เว้ย เรารักษาศีลแบบดีมากเลย พอเราคิดถึงศีลของเราเราก็มีความรู้สึกดีขึ้น จนมาถึงเราภาวนาเนี่ย ภาวนาในการที่จะเข้าไปสู่การศึกษาการปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการเจริญสติเจริญสมาธิ หรือว่าการที่เราได้อยู่กับธรรมะ อยู่กับคำสอนพุทธเจ้า อาตมาว่าแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย มันมีอะไรที่มันแบบงดงามลึกซึ้งสุขใจอิ่มใจ ในการบวชในการปฏิบัติของเรานี่ ใครเขาจะเสื่อมใครเขาจะมีข่าวโน่นนี่อะไรโอ้ย มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของโลกของกิเลส ถ้าเราจะไปว่าไปตำหนิ หรือว่าเราจะไปแบบดูถูกหรือว่าซ้ำเติมโน่นนี่บางทีมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากหรอก เพราะว่าบางครั้งบางทีมันก็ไปแก้ไขอะไรมากไม่ได้ ถ้าพูดถึงว่าบางคนไม่มีปัญญาพอ หรือว่าไม่เข้าใจ ก็จะเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นทุกข์อีกทำให้ตนเองเสื่อมจากศาสนาทำให้ตนเองเสื่อมจากความดี ทำให้ตนเองแบบ น่าเสียดาย ความศรัทธาของตนเองที่มี น่าเสียดายความดีที่มันจะเกิดขึ้น น่าเสียดายประโยชน์ที่มันจะแบบเราคิดจะทำเราคิดจะอะไรต่างๆซึ่งถือว่าเราทำได้ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ พระอาจารย์อยากให้อยู่กับความสุขในบุญในธรรม ในการประพฤติในการปฏิบัตินี่ให้มากที่สุด ที่ไหน ถ้าพูดภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่าโฟกัส พูดแล้วเห็นไหมเอลิกอยู่ไหนละ โฟกัส แปลว่าอะไรโฟกัส คือมันอยู่ที่เรานี่ อยู่ที่พระรัตนตรัยนี่ คือเวลาเราได้ฟังเทศน์เวลาเราได้แบบทำบุญให้ท่าน โอ้ยมันเป็นอ่อนซ้อนเนี่ย อย่างว่าเราเนี่ย ใครจะว่าอะไรยังไงโน่นนี่แต่เราอยู่ร่วมกันอยู่สินี่เราก็มีความสุขเลยนี่ พระอาจารย์ที่แม่อาจารย์จะเมื่อยแน่นั่นนี่แน่พระอาจารย์ได้เทศน์อาจารย์ก็ม่วนไปน้ำผู้ฟังสิเมื่อยก็สร้างแล้ว แต่ว่าผู้เทศน์ม่วนว่าผู้เทศน์ แต่ว่าได้หยอกไม่ใหญ่แน่ แต่ว่าพื้นผู้นั่นผู้นี่แน่ ก็มีความสุขไป ได้ว่าพื้นพระ ได้ว่าพื้นแม่ชี ว่าพื้นซุ่มซึกไปแล้วแน่ก็มีคือกัน แต่ว่าเราก็พูดแบบไม่ให้มันแบบ เป็นทุกข์หรือว่าเคร่งเครียดอะไรหรอกคืออาจจะแบบพอได้ผ่อนคลาย แล้วเราอยู่เราปฏิบัติเนี่ยถ้าเรารู้จะเอาประโยชน์ นั่งสมาธิหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ ภาวนาดูลมหายใจก็ดีอยู่ในกรรมฐานก็ดี บางทีมันสงบบางทีมันแบบเบาสบาย ความรู้สึกที่มันอิ่มใจมันสุขใจมันเกิดขึ้น คือเราเห็นความศรัทธาเนี่ยเราก็มีความสุขนะ อย่างที่เราไปเดินไหม เห็นโยมมากราบมาไหว้เห็นโยมมาเคารพถวายสิ่งของเล็กๆน้อยๆเราเห็นเราก็ดีใจ บางคนบ่ได้มีเงินมีทองอย่างหลายดอกน้ำกระติกเดี่ยวมาถวายเขาก็ดีใจ บางคนบ่ได้มีหยังมากราบซื่อๆก็ดีใจ บางทีบางครั้งเนี่ยมันเรื่องเล็กๆเลยมันกลายเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มีคุณค่า กับสายตากับความรู้สึกของผู้คน โยมหลายคนที่มาทำบุญวันนี้ บางคนมาจากนนท์มาจากกรุงเทพมาจากนนทบุรี บางทีไม่ได้รู้จักอาจารย์เป็นการส่วนตัวหรอกแต่ว่าเห็นจากสื่อ เห็นจากแบบ TikTok บ้างเห็นจาก Facebook บ้างอะไรบ้างเห็นแล้วก็เกิดความรู้สึกแบบอิ่มใจ บางคนก็ร้องไห้ เขาเห็นอะไร เขาเห็นศรัทธา เห็นศรัทธาผู้คนที่แบบแสดงออกต่อพระสงฆ์แล้วก็เห็นความศรัทธาของเราเนี่ย ที่เรามีความศรัทธาในการปฏิบัติ ถึงเฮาสิบ่ได้เป็นพระอริยะพระอรหันต์เฮาก็ศรัทธา ย่างตั้งแต่ภาคใต้จนมาฮอดภาคกลางย่างตั้งแต่ภาคเหนือจนมาฮอดภาคกลาง ย่างไปย่างมาย่างจนสิเป็นบ้า ย่างหลายบ่ ย่างเพื่อฝึกตนย่างเพื่อปฏิบัตินะ อันนี้มันเป็นความศรัทธาของเราที่เราแสดงออก ย่างจนนาเลนาดำมัน พอเขาเห็นแล้วเขาก็โอ้ยมันคือไปคักไปแน่ไปปฏิบัติ อันนี้เขาเห็นความศรัทธา เขาก็มีความสุขใจ เข้าไปเขาก็ม้วนคือกัน ฉะนั้นความสุขจากการบวชเนี่ยโอ้ยมันมีคุณค่าอยู่นะแล้วมันก็เป็นอะไรที่เราแบบไม่ควรประมาท ในการปฏิ